สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
อัปเดต
อัปเดตเช้านี้ พางัวมากินหญ้า เช้านี้นะคะ พอดีเมื่อเช้าก็เราก็ไม่ได้ไลฟ์สดในคอกในอะไรมันเนาะ
โอ้หญ้าตรงนี้สวยจัง
นั่นแหละก็เลยพากันมาเลี้ยงตรงนี้
ตรงนี้คือต้นไม้ ตรงนี้
อันคอคอเขาโง่กินหญ้านะเด้อค่ะ อ่ะเจ้าของบ้านเอ้ย
สวัสดีค่ะอยู่กับประดาแฟมิลี่นะคะ
ตอนนี้หญ้ามันอ่อนเยอะเนาะ
เช้านี้นะคะเราพาบุญเหลือบุญรอดนะคะ มากินหญ้าตรงนี้นะคะ นี่ฝั่งตรงข้าม ของปู่เรานี่แหละค่ะหญ้างาม
ปู่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปูนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้า
งามขนาดเลยนะคะ งามหนึ่งหญ้าเขียวเขียวทั้งนั้นเลย โอ้โหหญ้าอ่อนๆ
หญ้าอ่อน อ๋อที่เขาบอกโคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
เออเพราะว่าฟันมันเขาเรียกว่าฟันมันไม่แข็งแรงนะ นี่นะคะหญ้าตรงหลังร้านกล้วยแขกนะคะหลังร้านกล้วยแขกนะคะ ก็ยามงามงามเนาะก็เลยพาน้อง
ประดาไปยืนเฝ้าต้นไม้ให้เขาหน่อยเพราะมันเป็นต้นไม้ฝั่งนั้น
อ๋อได้ พาน้องมากินหญ้านะคะ โอ้ยางามขนาดเลยกินโคตรๆเลย
มันมันชอบแบบงัวมันเร็วเสือมันจะไว
ไม่ใช่ของปู่แล้วนะคะ ของปู่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ
มาเออมา
ไม่ได้เห็นหญ้า
หญ้าแค่นี้สวย
มาตรงนี้นะคะไม่ได้เห็นหญ้างาม ก็เลยเออพาน้องบุญเหลือกับน้องบุญรอดมากิน หญ้างามครับเห็นเรื่องของปู่ได้นะ แล้วนาข้าวเขาก็นำมาแล้วนะคะทีนี้ก็ดำนะคะดูไป ต้องที่หลัง ก็ดำได้
มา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 อย่าไปกินต้นกล้วยเขาลูก
ย่างงาม
มันจะไปไปดึงต้นกล้วยเขา
วันนี้เอาออกแต่เช้านะคะวันนี้
ฝนน่าจะตกอีกนะวันนี้
เออใช่
พายุหนองฟ้ายังไม่หมด
มาบาด
พาพายุหนองฟ้าเนี่ยบ่
เร็ว
มา
นั่งกินข้างบนหนึ่งงามขนาด ขึ้นยาก
มามา
เอาขึ้นมาทางนี้เลยนี่
มันต้นกล้วยเขาน่ะต้นตะกบต้นอะไรมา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 
ก็สวยเนี่ย
มา
ริมนี้เนี่ยงามมากเลย
ขึ้นมา
กินก่อน
เออ
เห็นแล้วก็หิวเลยนะเนี่ย
อ้าวเลือดขับตา
ไปนะมันเป็นนั่น
ทำไมมันเขียวดีจังเนาะ
เออ
มันเจอฝนเนาะ
มันเจอฝน
ตา
ฮะ
เชือกมันเข้าตามัน เชือกมันเข้าตามัน
เดี๋ยวมากันนั้นละ แกงห้ามแกงห้ามหนึ่งสองสามห้ามไปเลย เออห้ามปึ๊ด เออ
ใจ
<laughs> อืม
งามขนาด
ไปบัดนี้ ไปบ่ ไปเขาจะรอเรา
คอยมีน้ำห้อยนะไม่เห็นหาเนี่ยตลาดที่รถหาแถวเลาะบ้านก็ไม่เห็น
สะพานจ้ะ
โอ้ ดูคนถือค้อน ตอกหลักนะคะเดินภาพสโลว์นะคะภาพ slow motion เพราะว่ามันมีน้ำ
เดี๋ยวมันจะตกตม
อ๋อเดี๋ยวจะตกตมเหรอ
ย่องย่องย่อง
เออเหมือนประกวดนะ
โอ้ยมาฮอดกะหมานเราได้เดี๋ยวนี้
เหมือนประกวดนางงามเลยนะเนี่ย
อืม
มาฮอดกะหมานได้หาค้อนให้บุญเหลือ
อ๋อ
มา
มาถึงก็หมานเลย ออกเอาออกมาแต่เช้าเลยเพื่อออกมาไก่ให้มัน
มาไก่อยู่
เจ้ายังไปหิวเข่าวแล้วไปเว้นซ้ายแล้ว
ตะเวนสาย
ไปเว้นซ้ายแล้วไปหิว
ไป
เอาออกมาข้างหน้าเลย
เข่าวแล้ว
ข้างหน้าเลยแล้วก็ยับ
มาจะเกลือ
เราขยับขยับไปอีก
เพราะว่าหญ้ามันมีเยอะ
แน่นแล้ว
มัดอะไรนะมัดเชือก
เราก็ค่อยๆขยับไป
แน่นแล้วมันไม่ไปแล้วทำนี้แล้วนะ
ว้าย
กินข้าวก่อน กินข้าว
ไป ได้เวลาป้าท้ายบ้านทำกับข้าวรอเราบอกลูกค่อยจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนี่
ลืมอะไรหรือเปล่า
ไปแม่ไปเอาแม่เจ้านะ
มัน มันอ้อนแม่มันแม่มันอยากให้เลิกนมแล้วแต่มันอ้อน
ออนแม่ ฮะ
เดี๋ยวรถแล้ว
เออใช่
เดินมาทำไมไปเอารถ
ป้าดาบอกว่าเราลืมอะไรย่าลืมรถ แล้วค่อยไปเอา ใช่ป้าดาบอกว่าย่าเราลืมอะไรก็ย่ามันบอกว่าค่อยจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าผ้า
ตะกร้าก็ยังวางไว้ตรงไหนก็ยังหาไม่เจอ
เสือมาแล้วเสือสะพายมา
เหรอ โอ้ใครเนี่ยขอบคุณ
เสือครอบครอบ
อ๋อไป
ค่อยเดิน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เปียก
เปลี่ยนทำไมอ๋อเปียกเหรอ
เปียก
โอ้ย
ตอนแรกว่าเราลุย
อ๋อตะกี้ว่าเราลุยน้ำพอ
ยังไม่ได้นึ่งข้าวเลยยังไม่ได้หุงข้าว
เออค่อยก็จะไปหุงข้าวก่อน
เรามาหุงข้าวกันไหมป้าไทยบ้านหุงข้าวก่อน
ให้หนูหุงแล้วข้าวอะ แต่มันยังไม่ได้อะ
ทำกับข้าวบ่
เออต้มเออน้อยใส่ไข่ไว้ด้วยมีไข่ต้มย่ากิน
มา เห็ดก็ออก ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชิโคโค
สวัสดีค่ะ
อิจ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 ิ ใครปล่อย ออกมาตอนไหน ไม่เปียกเหรอ ล็อกกี้ มาช่วยเก็บบวบบ่ มาช่วยเก็บบวบเหรอนี่ไงบวบมี ค่ะพี่น้องนะคะ บวบนะคะนี่ เอฟ ซี หน้าบ้านป้าแล้วก็ด้านในอีกลูกนึง ค่ะ อ้าวช่วยจริงๆช่วยจริงๆ ช่วยเก็บบวบจริงๆดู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 เจ้าเลโก้ ว้าออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเก็บบวบ เก็บบวบเก็บบวบมานี่มานี่ มานี่มาช่วยเก็บบวบ ช่วยเก็บบวบ เราจะทำเมนูนะคะลวกผักนะคะที่จะไปไหว้ศาลตายาย ค่ะย่าก็เลยมาเก็บนะคะบวบแล้วก็เก็บผักอ้าว ไม่เอา ดู ดูดูมันจะออกมาหาย่าแล้วดู <laughs> เลโก้ล็อกกี้ ล็อกกี้ ไป วิ่งแล้วนะคะเราก็จะหาเก็บผักนะคะไป ทำทำเมนู โอ้ดอกไม้เนี่ยก็ พายุเข้านะคะก็ล้มลง วิ่งมาฝั่งนี้แล้วดูค่ะดอก ดอกบวบสวยงามมากเมื่อวานน้องเมื่อวานน้องปุ๊กแกงไข่ใส่ ยอดบวบอร่อยมาก อร่อยมาก นั่นแหละยังวะ ไม่ได้ถ่าย ไปแล้ว
ตรงนี้นะตรงเคาน์เตอร์ของเรานะฮะ พร้อมให้บริการนะฮะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะฮะปิดฝาไว้นะฮะเพื่อความสะอาดนะฮะเพื่อสุขอนามัยแล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
จะมีการซุปหน่อไม้ด้วยนะคะ
ไหนล่ะ อยู่ไหนเอา
หน่อไม้นี่
กระเป๋าย่ามันหาของยากมันมีหลายมือ
อยู่ในตั้งๆแล้ว
เดี๋ยวจะไปจ่องในหม้อนะป้าเสือ
เห็นไหมกระเป๋า
เห็นแล้วเอามานี่
ทุกครั้งที่เห็นหม้อนี้ ก็ <laughs> นึกถึงวันที่ไปซื้อกับลุงไง อันนี้คือพี่เสือไปซื้อที่แมคโคร
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกใช่ไหม
สกลนคร
อ๋อ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกใช่ไหม
อ่า เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะฮะเพราะตอนแรกเนี่ย
เอาเล็ก
ใบเล็กอ่าแล้วก็มีแค่สองช่องนะนะครับ ลุงบอกว่ามันไม่ได้มันเล็กไปสองช่องมันไม่พอนะ แล้วจู่ๆก็พาพี่เสือขึ้นรถไปปะ ก็ไม่รู้ไปไหนนะเขาบอกปะแล้วก็ไปนะ
ไปกับลุงเลย
ไปทันทีเลยนะก็นู่นนะไปแมคโครไปซื้อหม้อ นะ
เอาอันนี้ไป
เป็นที่มาของหม้อก๋วยเตี๋ยวลูกใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้เหมาะสมที่สุดแล้วในการ ใช้อยู่ที่ครัวสมพรปากนะครับ มาดามก็เห็น
รอไฟคือเก่า
คุณเสื้อนะนะมาช่วยกันทำตั้งแต่เช้านะครับ ปัจจุบันยังจำสูตรทุกอย่าง